เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกมใหม่ใช่ปะเห็นมีพวกน้องๆมาเม้นว่าให้ไปเล่นหน่อยอะไรงี้ นี่ แต่ก็มาสักหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็เอา iPad มาเล่นนะ เพราะว่าคอมผมนี่คือมันก็ไม่ค่อยไหวแล้วช่วงนี้เนี่ย มันก็คอมนานแล้ว แต่ก็มาเราก็มาเล่นใน iPad เลย จอในคลิปมันก็อาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนะ นี่ เพราะว่าผมก็ต้องเอาไปตัดอีกที ไม่อยากทำให้จอใหญ่นะก็ไม่ได้จะเห็นเป็นขอบดำนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
Looks like Redwood Outpost wanted to build a new residential zone here.
ตอนนี้ก็ต้องทำ quest มันก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่นเนี่ย
But I wonder how long it will take them to recover this time.
นี่ แต่ก็มันก็ไม่ยากนะ มันก็มีแบบมีทางให้เราเดินเลยก็มีลูกศรอะไรอย่างงี้ แล้วก็แค่ไปกดเลย นี่ เดี๋ยวผมว่าตอนนี้เราก็ต้องไปสร้างบ้านนะ เพราะว่าผมเข้ามาในรั้วบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าบ้านใครก็น่าจะเป็นบ้านเราเลยครับ นี่แต่ก็เก็บไม้มา แล้วก็หยิบมาเลย แล้วก็ไปไหนต่อ เฮ้ย ผมได้โต๊ะนี้มาว่ะ เป็นโต๊ะแปรรูป เอาดิ เรื่องสร้างบ้านนี่บอกเลยว่าถนัดนะ นี่ แต่ผมก็มาเล่นใน iPad มันก็อาจจะดูแบบมั่วๆหน่อยนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยครับใน iPad เนี่ย แต่ก็มาอะไรก็พอได้อยู่ มันก็เป็นเกมใหม่ด้วยนะ โอเค วางไป ฟลิป นี่ไง ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะมา เฮ้ย เอาว่ะ กำแพงสูงก็น่าจะเป็นผนังบ้านปะ นี่ไง โอเค เดี๋ยวไปสร้างบ้านก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้บ้านเรานี่คือโบเลย ไม่รู้ว่าโดนอะไรเนี่ย น่าจะสร้างยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ไปวางไป นี่ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ยังสร้างได้อยู่นะ แล้วก็ได้มาสี่ ตรงนี้อีกสอง วางไปครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย level up มาเลยนะ เป็นเลเวลห้า มาทำอะไรต่อ อันนี้เป็นตู้เก็บของครับมา นี่ ระหว่างนี้เราก็ตาม quest มันก่อนเลยกันนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจะไปไหนเนี่ย แล้วก็สร้างบ้านไป ฟึบ แล้วก็มาวางมุมบ้านเลยนะ ขอบๆเลยนี่ มันก็จะได้ดูแบบเรียบร้อยหน่อย แล้วเปิดได้ ผมว่าน่าจะเก็บของได้นะ นี่ครับ มี quest ให้เราเก็บของด้วย อย่างน้อยหนึ่งชิ้น เก็บอะไรได้ใช่ปะ ไอ้นี่เลย ผมมีไอ้นี่อยู่พอดีเนี่ย หนึ่งชิ้น ใบไม้ นี่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ quest เสร็จมาแล้วนะ แล้วก็มี quest ต่อไป ตอนนี้อยากออกไปสำรวจเลยว่า มันให้เราทำบ้านก่อนเลย เดี๋ยวรีบทำให้เสร็จครับ แล้วก็รีบไป เฮ้ย เมื่อกี้ผมคราฟเสร็จยังวะ มันให้เราคราฟประตูมานะ ประตูเลเวลหนึ่ง นี่เป็นประตูไม้ โอเค แล้วก็วางไป นี่ไง เรียบร้อย ถ้ามันสร้างบ้านได้แบบนี้มันจะปล้นบ้านคนได้ปะเนี่ย ถ้าปล้นได้นี่คือโคตรมันเลยนะ แต่ไม่รู้ครับว่าจะปล้นได้เปล่านะ เกมมันแนวนี้ด้วยนะ
It's getting dark, but we're only halfway done.
ไปเราก็ ข้ามไปแล้วกันจะได้ไวๆหน่อย
The treehouse was once a lookout.
เมื่อกี้เหมือนกับว่า
It should still be functional.
ได้รองเท้ามา มันใส่แล้วเหรอวะ โอเค ไป แล้วก็ตามลูกศรมันไป เฮ้ย และคนเมื่อกี้ขึ้นอย่างไว เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างล่างเลย
So this is...
เราขึ้นมานี่เจออยู่ข้างบนเฉยเลย
Can you come? Yeah?
ขึ้นมาจากไหนวะ
I'm looking forward to it.
เนี่ย เอาเรื่อง อยู่ข้างในปะ น่าจะใช่ครับ นี่มีกล่องด้วยว่ะ วัตถุดิบอาหาร เอามาดิ แล้วก็เลเวลเป็นหก นี่ เอาเว้ย เราทำอาหารแล้วว่ะ เดี๋ยวจะได้กินอาหารแล้ว มาดูกันว่าเราจะได้อาหารอะไร ได้อะไรมาวะ ไม่ทันได้มองอ่ะ อ๋อ นี่ครับ
Oh, that's hot!
มันเป็นสตูผักนะ แล้วก็ ใส่ไป
That was delicious!
แล้วก็ปรุงเลย
You're a better cook than Kane and Roman combined.
เดี๋ยวจะได้อาหารมากินนะ นี่ โอ้โห เอาเว้ย วันนี้ได้กินข้าวกับสาวอ่ะ เอาเรื่อง แล้วกินไป แล้วก็เรียบร้อยครับ เลเวลเก้าอัพเจ็ด ไปไหนต่อ เมื่อกี้มันขึ้นว่ามันมืดปะ แสดงว่าอะไรก็ต้องนอนครับ นี่ และมันขึ้นว่าเป็นคืนแรกด้วยนะ อะไรวะเนี่ย ให้เรานอนปะ
Girl next door. I'm a member of the Raven Squad.
นอนบนเตียง นี่ โอ้โห แล้วก็เรียบร้อยครับ คุณหมดแรงคุณจึงเผลอหลับไปอย่างรวดเร็ว เร็ว จริง
Time to take over for Sherry.
แล้วก็ต้องรอครับ สี่สิบ วิ ระหว่างนี้เราก็หาอะไรกดเล่นเลยนะ นี่ แล้วก็โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ มานอนบนบ้านต้นไม้เนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้เนี่ย ดูดิ แต่ละอย่างมันก็ยังล็อกอยู่นะ แล้วก็ปล่อยไปค่อยๆไปตามในเรื่องมัน โอเค สิบสามวิ เดี๋ยวจะได้ไปตะลุยต่อละ โอเค น่าจะนอนอิ่มเลยครับตอนนี้เนี่ยฮึบ ไปแล้วก็ได้เวลาลง ตอนนี้ก็เช้าเลยครับเดี๋ยวผมว่าอะไรก็ไปนี่ต่อนะ ไปรับ quest มันเนี่ย แล้วก็เอามอไซค์มา แล้วก็ต้องไปกับมอไซค์ครับเพราะว่ามันก็หลายเมตรเลยเป็นร้อยเลยเนี่ย แล้วก็ซิ่งไปเลย มาถึงละ เฮ้ยใจะเย็นเลย โอ้โหมาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย และเมืองนี้โดนซอมบี้บุกว่ะ แต่เราก็มีปืนอยู่นะเมื่อกี้ผมได้ปืนลูกซองมา แล้วก็มีปืนกลด้วยสวย หลายตัวเลย แต่ก็ไม่เกินมือเราครับ ชิวๆ แล้วก็เรียบร้อย ผมฆ่าไปสิบสองตัวมันให้ฆ่าเท่านี้นะ ค่อยๆแล้วก็ค่อยย่องไป เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เฮ้ยไอ้นี่มันจิงโจ้น้ำชัวร์ เอามันโอ้โหไม่เท่าไหร่ครับเกือบตายแล้วมันเนี่ยเดี๋ยวว่าบอลนะ แล้วก็ตายไปจิงโจ้น้ำเป็นไงล่ะจะมาสู้กับเรา แล้วก็ quest ข้างหน้าครับ ไปรับแป๊บหนึ่ง โอ้โหและคนอยู่กันเต็มเลย เมื่อกี้ซอมบี้เพิ่ง บุกมานะ
Good thing you were here. No deaths or injuries at the outpost.
นี่ เราได้ quest ต่อไปมาแล้ว
Our defenses took a bad hit. Stay alert.
You were looking for me, Nelson?
เดี๋ยวผมก็กดแบบไวๆเลยนะแล้วก็แบบจะได้ไม่เสียเวลานะ แล้วก็เร่งเลย จะได้ไปรับ quest แบบไวๆ ตอนนี้เห็นคนที่วิ่งอยู่ก็น่าจะเป็นคนนะพวกนี้เนี่ย ถ้าตัวที่มันยืนอยู่ก็อาจจะเป็นแบบพวกบอทอะไรงี้นะ เป็น เอ็น พี ซี อะไรงี้ครับ เฮ้ยอันนี้มัน warp ไปเลยเหรอ แสดงว่าอะไรก็ไม่ต้องวิ่งครับเฮ้ย เรา warp มาในเมืองเลยแล้วคนอย่างเยอะ ไปรับ quest ก่อนนะ
Kane. Nelson agreed to an alliance.
หอ level up ละ เกมนี้มันเลเวลเท่าไหร่วะ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอย่างไวเลยอะ ตอนนี้ เลเวลสิบสามละ
Things are still rough at Redwood Outpost, so
นี่
Sherry and Doctor Michael will stay there for a while and treat the wounded.
เผลอๆก็ อาจจะมีเป็นร้อย ก็ได้ครับเนี่ย
In this dangerous world, there's safety in numbers, so it's a good idea to join a camp.
มาเดี๋ยวมารับ quest เลยก็ไป ทำต่อนะ แล้วก็จะได้ ขึ้นเลเวลแบบไวๆไปครับ มอเตอร์ไซค์เราอยู่ไหน มาแล้ว ไป เดี๋ยวผมว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็น่าจะมีแค่มอเตอร์ไซค์นะ ถ้าเล่นไปนานๆก็อาจจะมีรถเท่ๆก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวก็มีแค่รถอันนี้เนี่ย มา เราก็ไปเลยครับ ไปตามเส้นทางมันแล้วก็ไปทำ quest ต่อนะ มันให้เราไปไหนเนี่ย แล้วก็ลุยเลย เดี๋ยวเราก็ไปทางลัดเลยครับ นี่เข้าทางป่าเลยไม่ต้องไปตามถนนนะ เราจะได้ไวๆ หวังว่าในป่าไม่มีพวกปีศาจนะ มาแล้ว สามสิบเมตร ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห แล้วคนอย่างเยอะ คนก็มาทำ quest กัน ไป เราก็มาทำบ้างนะ นี่ไง มันขึ้นบันไดก่อนเลยวะ เฮ้ย นี่
Vout?
แล้วก็ต้อง มารับตรงนี้ก่อน
What are you doing here?
แล้วก็ ต่อไปก็ขึ้นบันไดมา
Do you copy?
Copy, Sherry. How are you able to contact me?
แล้วก็มาปีนเลยครับ มาดูว่าข้างบนนี้จะมีอะไรเนี่ย
The signal tower is still down.
We've enhanced the signal. You're equipped with our most advanced comms device,
มันบอกว่าให้ขึ้นไปซ่อมแซมหอนะ
so we might be able to stay in contact even when the reception is weak.
หอส่งสัญญาณครับได้อยู่ข้างบนนี้เนี่ย
But it's always better to have working signal towers.
แล้วก็ปีนไป
This is great, Sherry.
โอ้โห ดูข้างบนเราดิ
I've arrived at the first signal tower.
คน ก็เยอะอยู่นะ
Those towers are important to us, but so are you.
ไอ้พวกนี้ก็น่าจะ เป็นผู้เล่นใหม่เหมือน เรา
Please stay safe.
มาแล้ว อันนี้ชัวร์ นี่หอส่งสัญญาณ แล้วก็ซ่อมแซมไป และมันก็มีคนวิ่งเล่นอยู่นะ ไอ้พวกนี้ก็น่าจะมาซ่อมเหมือนเราเนี่ย แล้วก็ข้างบนต่อ ข้างบนมีอะไรเนี่ย เฮ้ย ผมเจอกล่องว่ะ กล่องเครื่องมือครับ ลองเปิดดูดิ มันจะได้อะไรมากัน เฟิบ
This is exactly what I need.
โอ้โห ได้อะไร มาวะเนี่ย
Let me check what's in the box.
เดี๋ยวกดรับมาแล้วกัน วันนี้ผมว่าก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ลงไป เดี๋ยวก็น่าจะไปรับ quest ข้างล่างต่อ ตอนนี้ก็มีของมาในตัวเลยนะ ของก็เริ่มเยอะละ นี่ เดี๋ยวไปทำ quest ต่อแล้วกัน แล้วอาหารไหนที่มันกินได้บ้างวะเนี่ย ไป แล้วก็ลงไปแบบไวๆเลย แล้วก็ไปลงรับ quest ข้างล่างนะ ฟึบ มาดูว่า quest ต่อไปจะเป็นอะไรผมว่า น่าจะไปล่าสัตว์แถวนี้เนี่ย
Word, good chum, you're like lightning.
เห็นมีคนยิงอยู่นะ นี่ ให้ไปขุดเหล็กแล้วก็ล่าสัตว์ แล้วก็ไปตัดต้นไม้นะ ไป ได้เวลาทำลายป่า อยู่ไหน ในแมปมันก็มีเห็นอยู่นะพวกเหล็กอะไรเงี้ยเนี่ยไป แล้วก็มีปืน เดี๋ยวไปหายิงเลย ไหนวะ เหล็ก อ่า นี่เจอแล้ว แล้วก็มาขุดเลย ได้เวลาฟาร์มเหล็กครับ นี่ มันก็ต้องการห้านะ โอเค ตอนนี้ก็ได้มาสามละ ไปต่อ อีกเยอะครับ เจอหมาป่ะ ยิงไป ยิงหมาไปมันจะได้ของอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ แล้วก็ชำแหละได้อยู่นะ มา เดี๋ยวต้องไปหากวางนะ quest นี้มันก็ต้องไปฆ่ากวางเนี่ย และนี่ก็คือก้อนเหล็กเก็บมา ตอนนี้ยังไม่ครบห้าเลย ได้ไหม เฮ้ย ยังไม่ได้ว่ะ แสดงว่าต้องไปฟาร์มอีกนะ ว่ะ แต่มันก็เยอะครับ แถวนี้ก็มีเยอะเลยเนี่ย เราก็หาไป เฮ้ย เจอแล้ว นี่ไง ไอตัวนี้ปะ ไปลองชำแหละดูซิ ว่าจะได้อะไรกัน ชำแหละมา เฮ้ย น่าจะได้นะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปที่ต่อไปครับ สี่ร้อย เมตร แล้วก็ขับมอไซค์ไปเลย ที่ต่อไปมันให้เราไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไปทางลัดเลยนะ เราจะได้ถึงแบบเร็วแสง นี่ มาทางลัดเลยก็เจอซอมบี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โห เมื่อกี้ผมไปชนมันปะ เอาเรื่อง เฮ้ย นี่ไงถึงแล้ว มันให้เรามาตกปลาปะเนี่ย อยู่ในน้ำเนี่ย ลองดูซิ ฟึบ นี่ อะไรอะ อ๋อ กรอกน้ำ โอ้โห นึกว่าอะไร แล้วก็กรอกน้ำไป โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มละ แล้วปลาล่ะ ตกได้ไหม อันนี้ผมว่าเราก็ยังไม่มีของนะ แล้วก็ยังตกไม่ได้ครับ เฮ้ย ตอนนี้ผมคราฟปืนมาได้แล้วว่ะ แล้วก็มีปืน เอ เค นะ แล้วก็หลายปืนเลย มันเป็นของเลเวลสิบครับ แล้วก็มีมีดด้วย ลูกซองอะไรงี้ เดี๋ยวผมว่าผมก็เอาปืน เอ เค ดีกว่านะ แล้วก็คราฟมา เราจะได้ใช้ปืน เอ เค แล้ว ได้มาเลยครับ ปืน เอ เค เลเวลสิบ นี่ เดี๋ยวเราก็มาสวมใส่เลย อันนี้ปืนลูกซองแต่ก็มี scope อ่ะ เฮ้ย เอาว่ะก็เจ๋งดี แล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็จะลองไปดู เอ เค เรานะ เมื่อกี้อุตส่าห์คราฟมา แล้วนี่คือโดรน อ๋อ มันคราฟโดรนได้ด้วย โอเค ไป ได้เวลาไปออกฟาร์มต่อนะ ตอนนี้ก็เสร็จธุระละที่บ้านเราเนี่ย แล้วก็เรียกมอไซค์มา ที่ผมว่าผมต้องมีไอ้รถเท่ๆขับหน่อยละ ตอนนี้มีแค่มอไซค์เนี่ย แต่มันก็เฟี้ยวอยู่นะ แต่เราก็ต้องหารถขับไม่รู้ว่ามีเปล่าวะเนี่ย นี่ ไปไหนต่อ
This is Daniel Wood. Anyone copy?
ทางนี้ต่อนะสองร้อย
Damn it.
เมตร ไป
It's completely dead.
แล้วก็ตามไป นี่
It's just me and Rob now. We're trapped in Warehouse three, and the door isn't gonna hold much longer.
ตอนนี้ผมได้ปืน เอ เคมา เดี๋ยวไปลองสักหน่อยนะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีซอมบี้ครับ
If anyone is listening,
เฮ้ย พอแล้ว
please tell my dad,
ข้างหน้าเลยวะเนี่ยมีไฟป่าด้วย
my brother, and little Howard
That was close.
เอาดิ
that I'll always love them.
I was almost hit by lightning.
ผมไปนี่คือมันจะแบบจะหักทับเราปะเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้าเราเลยนะ
Rob, take this. Once I'm outside, run. Rob, look at me.
มาถึงละ
Count to twenty
ตรงนี้อะไรเนี่ย
and run.
อันนี้เป็นจุดรับ quest มันละ มาลองดู ไปครับ ตอนนี้ผมได้ภารกิจมาละ
Let's start with this warehouse to the left.
มาแล้วมีซอมบี้ด้วย
See if we can spot any traces of other survivors.
โอ้โห แล้ว เอ เค เราโคตรเอา
Oh no,
แรงอยู่ นะ
that's a lot of zombies.
นี่ พวกซอมบี้เรายิงไปไม่กี่นัดก็ตายเนี่ย แล้วก็ตายไป
Poor guy.
แล้วก็
It looks like the others escaped this way.
เอาของจากตัวที่ตายได้นะ คนตายเนี่ย เอาว่าจังหวะนี้เราได้ของแน่
Another one. There's a warehouse up ahead.
แต่ก็ของไม่ เท่าไหร่นะ
Hopefully we can find something there.
เห็นคนตายอยู่
Help!
เฮ้ย
Anyone hear me?
มีคนส่งสัญญาณมาว่าช่วยด้วย
Help me! I'm in the warehouse in the southwestern corner of the logging camp.
เฮ้ย ใจเย็น มันมาขวดเราละ
Right ahead. Destroy the zombies blocking the road.
เดี๋ยวไปขึ้นข้างบนครับ
I see you! Are you here for me?
เฮ้ย ตัวนี้ปะ ไอคนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ย
Thank you! Watch out! I think that noise might have attracted some zombies!
Daniel should be in that warehouse.
เราก็ต้องไปข้างหน้า นะ
I need to get through the area ahead as quickly as possible.
แล้วเราไม่ต้องแบกคนนี้ไปหรอ แค่มาคุยเฉยๆนะ ไปะเราก็ไปครับ โอ้โห แล้วอย่าบอกว่าไปที่มาร์กเมื่อกี้นะ และดูทางที่มันพาเราไป ผมว่าเราไปโดดจากตรงเมื่อกี้ก็น่าจะถึงแล้วเนี่ย ถ้าตามมันก็น่าจะต้องอ้อมไปนะ มันก็จะไกลกว่าเดิม มาแล้ว มีอะไรไหม เฮ้ย ไม่น่ามีอะไรนะ ไปข้างหน้าครับ เข้าในโกดัง มีผีด้วย เฮ้ย ผมยิงไปไม่กี่นัดมันก็ตายละ ปืนมันก็แรงไป
Daniel? You okay?
เราข้ามเลย ไม่ต้องไปดูบทที่มันสนทนาละ นี่ ซอมบี้มา โอ้โห เฮ้ย ไอ้บอสมันชัวร์ เอาดิ เมื่อกี้มันปาพิษมาด้วยว่ะ เอ้า โอ้โห แล้วก็ตายง่ายนึกว่าตายยาก แล้วก็ตายไป แค่นี้เองเหรอ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่
Daniel, are you all right?
I'm beat and I know it. Forget about.
เอาเสร็จแล้วเหรอวะ แค่นี้เองเหรอ ไป ได้เวลากลับบ้านครับ ตอนนี้เราก็ไปฆ่าพวกซอมบี้มาละ ไปครับ แล้วก็เข้าทางไหนเลยก็ออกทางนั้นเลยนะ เฮ้ย แล้วมันก็วาร์ปเองว่ะ แล้วก็มาอยู่ที่เดิมสวย แต่มันก็ให้เราไปต่อนะ เจ็ดสิบเมตร เดินไป ผมน่าจะได้เงินมานะ ได้เหรียญมาด้วยนะ ฟึบ นี่ สามร้อยเมตร ยังไปต่อนะ ไป โอ้ ผมว่าเราก็ต้องกดแบบโทโบเอาเลยนะ มันก็ถึงไว มอไซค์มันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่ เราก็กดโทโบเอาเลย มาละ อะไรวะเนี่ย เอายังไปต่อนะ นึกว่าเราทำ quest ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไปต่อแล้วกัน และคนทำไอ้นี่ก็อย่างเยอะ ไอ้คนทำ quest เนี่ย มันก็ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาเลยนะ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับเกมนี้เนี่ย อะไรก็ ตอนนี้ก็น่าจะแบบฝึกมาเยอะอยู่นะ ที่ผมไปทำ quest มาเนี่ย ก็น่าจะเริ่มเป็นเลยครับ ไว้เราก็ค่อยหาเล่นใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ ไว้เจอกันใหม่นะ
Stay.